ไม่มีก็ได้ แต่เราต้องการทำให้มันดีหน่อย เวลากินแล้วเว้ยมันได้เอาเนื้อขนุนเฉาก๊วยสารเอาถ้าเรากินง่ายๆเฉาก๊วยโลนึง นะขนุนสักประมาณ4 ยวงพอขนุนนะคะซอยให้บางเจี๊ยบเลย ให้บางกว่านั้นอีกค่ะ บางเจี๊ยบเลยบางอีก บางอีกให้บางเลย บางเลยค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะมีเฉาก๊วยมีน้ำเชื่อมมีน้ำแข็งมีใบเตยแค่เนี้ย มีแค่นี้แหละ ก็เหมือนกับเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนั่นแหละ แต่วิธี
แล้วคนบดเมื่อเช้าไปไหน
การที่ทำให้มันเนี่ยมันจะไปอีกแบบนิดนึงโดยวิธีการกวนนะคะ เฉาก๊วยอ่ะถ้าทำเองได้อ่ะคุ้ม คุณไปตรงแถวสี่แยกวัดตึก จะมีร้านขายพันไม้ทุกชนิด เมล็ดพริกไทยพริกป่น เครื่องเทศทั้งหมดมีหมด ต้นเฉาก๊วยมี นะเก๊กฮวยมี ลำไยมี ทุกอย่างที่เป็นเมล็ดที่เราสามารถจะมาทำเกี่ยวกับขนมเค้กมีหมดมาทำน้ำมีหมดมะตูมกระเจี๊ยบ อัญชันมีหมดเลย
ลงบัง
ค่ะ ถ้าเป็นอันมีดใหญ่ๆอะดี
มอบอวยมั่งมอบอวย
เป็นหม้อเคียบสีน้ำเงินน่ะที่มีหูหิ้วอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยที่หิ้วไปที่ใส่เฉาก๊วยไปอ่ะ เป็นหม้อเคลือบสีน้ำเงินนะคะ
หม้ออยู่ไอ้นี่ไว้สี
ไม่ใช่สีน้ำเงินน่ะเป็นสีน้ำเงินอันนี้สแตนเลสห้อยใบใหญ่ใบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อจะมากวนไง
อยู่ไหนครับคนนี้
เอาไว้
หิ้วไปที่โรงครัวนั่นแหละเมื่อเช้าที่หิ้วไปด้วยกันเลยค่ะจะมีหม้อเคลือบ
ตรงตัว
สีน้ำเงินค่ะ
สีแบบเก้าอี้นะ
เนี่ยสีแบบป้ายเนี่ยแบบป้ายเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาซอยเลยเขาบอกซอยเก่งขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
ใครถนัดซอยบ้าง ใครที่เคยซอยเนื้อเก่งๆ
อันนี้ไม่ได้ซอยเนื้อเก่งหรอกเพราะว่าเตี่ยสูบบุหรี่ ต้องซอยใบที่สูบบุหรี่อ่ะ ใบยาสูบอ่ะ ต้องซอยให้เขา สมัยก่อนซื้อแต่กระดาษตาแมวอย่างเดียวเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หรือตัวน้ำแข็งเนี่ยซึมน้ำเชื่อม ไม่เป็นไรค่ะคุณศักดิ์เขาถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวให้เขาเข้าไปในนี้ก่อน นะคะ สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรคนจนมีน้ำเชื่อมอยู่ไหมห้ามมีน้ำเชื่อมอยู่เลยนะ คนจนน้ำเชื่อมไม่มีอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
กระถิบมารับไปกระถิบมารับไป ศาสตร์ยอดกัมพูชาศาสตร์ยอดกัมพูชา ลาลินกัมพูชาลาลินกัมพูชา
ขอกำลังที่แข็งๆหน่อย นะ กวนจนน้ำเชื่อมเข้าไปอยู่ในตัวน้ำแข็งอ่ะ มาเลย
น้ำเชื่อมหมดยังอาจารย์
ฮะ
น้ำเชื่อมหมดยังเทเลย
ไม่ได้เยอะยังต้องกวนจนน้ำเชื่อมเข้าไปอยู่ในน้ำแข็ง ค่ะ ห้ามใส่เกลือใส่อะไรเลยนะคะ เอาเฉาก๊วยใส่มาเลย
หมายเทพาหมายเทพา
เมื่อยเปลี่ยนได้นะคะเมื่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาไป
สุพรรณพ่วงคีรีสุพรรณพ่วงคีรี เจอ
ไม่ฟังก็ต้องแล้ว นี่ยัง
เดี๋ยวมีดอย่าลืมไปคืนลงครัวนะ
เหลือไม่เหลือ เหลือเอาเหลือใส่กระติกไว้
ได้เลย
ครบยัง ไหนก็บอกว่าทำอะไรไหน ทำนี่ ไหนไม่ได้เหรอ เอาด้านมัน เอาด้านใน ตัดมันนั่งหมดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวทำมันเนี่ย
โทษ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 
ใช่ไหม
คนไปเรื่อย
สองชุดเหรอ แกว่า ไม่ลองเติม ไม่ที่ใจเลย
สั่งมาแค่นั้นแหละ
เที่ยวแจกหัวหน้า
ยังไม่ได้เลยใช่ไหมคุณคะ
ได้
พอบอลนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูดิ
แล้วเวลา
เนี่ยนะเวลาอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ
แก้ว5 บาทครับแก้ว5 บาทครับ
เนี่ย
ครับผม
ออกไปขายบอกเลย
ได้แล้วพี่เอา
ขายให้เรียนครับ
ค่ะใช่
แก้ว2 บาท2 บาท
5 บาททำกันอ่ะ
5 บาท
5 บาทอ่ะ
มาไม่เรียกไหมเนี่ย
มองไปก่อน
คนแบบปีๆนะ
เนี่ยค่ะคนแบบเนี้ยจนเรา
เป็นน้ำ
ไม่ตอนนี้เราจะเอาเฉาก๊วยให้มันแข็งให้เป็นน้ำแข็งที่สะดุ้งไงเมื่อกี้มันไม่ใช่
ที่ดังกล่าวในการเล่นแร่
เก็บน้ำแข็งแน่ก่อนเลย
ไม่มีแก้วให้คุณสาดูได้เป็นสะดุ้งหรือยัง อยู่ที่อากาศนะ
สารแก้วสาร เอา งานนี้ในงานรอ
เดี๋ยวแบงค์ทางหัวหน้าก่อน
รอแล้ว
จะคนลูกหัวหน้าทุกคน
หาข้อ
เดินไปแก้วเนี่ยหกเลย
ซ้อน
หกแก้วเลย
ซ้อนค่ะ
ไม่เกินหรอก
ลงในนั้นก็เนี่ย
เขาอีกแล้ว ยาวๆที่เป็นเฉาก๊วยนะไปหากินนะ ไปเตยนะ
แก้ว
กินหมด
ต่อไปก่อน